สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเดินชมโรงเรือนนะครับ อัปเดต อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะ นี่เลย วันนี้ถือกล้องเอานะครับ ถือกล้องเอาวันนี้จะอธิบายเป็นแบบนี้นะครับ ว่ามันยังไง ต้นแรกครับเนี่ย สวยมากๆนะ เป็นเงินไหลมานะ โฟกัสหรือเปล่า นี่นะ โอ้โห เงินไหลมาด่างขาวนะครับ ตัวนี้เป็นเต็มฟอร์มนะครับเนี่ย สวยมากๆนะครับเนี่ย ไม้แบบ เลี้ยงสวยหมดเลยนะ เลี้ยงดีๆอ่ะ นี่โฟกัส สวยนะครับ อันนี้เป็นอาโบหลุดเขียวนะ อาโบตัวนี้เป็นหลุดเขียวนะครับ หลุดเขียว นี่เราจะพามาดู อี พี นะ อี พี อันนี้จะเป็นโซน อี พี ดง อี พี นะครับเนี่ย สวยมากๆนะครับเนี่ย สวยนะครับ สวยดู โอ้โห มันแบบอลังการจริงๆนะครับเนี่ย อี พี เนี่ย สวยนะครับ สวย นี่เลย อันนี้เป็นแบบฟอร์มใหญ่นะเนี่ย ใบแบบเขียวมากเลยนะ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ แข็งแรงมากๆเลย เนี่ย ใหญ่ มันใหญ่ นี่ครับ โอ้โห สวยครับ สวยงามครับ ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นราชินีหินอ่อนนะครับ ตัวนี้ นี่ สวยนะครับ สวย สวยมากๆนะครับ พาชมไปเพลินๆนะ เผื่อชอบกันนะครับ โอ้โห มุมนี้คืออลังการสุดๆนะ เนี่ย ไม่ค่อยโฟกัสนะกล้องนะครับ แล้วความฝันของใครหลายๆคนเนาะ อยากมีโรงเรือนอะไรเงี้ย อลังการ นี่ก็สวย นี่ก็สวยนี่ สวยงามนะครับ สวยงาม โอ้โห บอนสีนี่ยังสวยครับ บอนสีอะ สวยมากนะครับ กล้องไม่โฟกัสแบบนึงนะ อุ้ย นี่โฟกัสแล้วสวยมาก กล้องไม่โฟกัสเลย สวยงามครับ สวยงาม เฮ้ย เมื่อยมือ โอ้โห มุมนี้ทีเด็ดเลย สวยไหมกันนะ สุดยอด สุดๆ สุดๆเลยนะครับเนี่ย มุมนี้นะ อลังการสุดๆนะครับ อือหือ โรงเรือนแบบว่า ทุกคน ชอบไหมครับ ชอบไหม กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสนะ โฟกัสแต่หน้าคนนะกล้องเนี่ย สวยงามครับ สวยงาม นี่ก็สวยนะ เนี่ย สวยมากๆ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามไว้กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามา อัปเดตเรื่อยๆ นี่ตัวนี้คือ แม็กซิมัมนะ นี่ สวยสุดๆนะครับ สวย โอ้พี่การส้มนี่ก็สวยนะ การส้มอ่ะ นี่ โฟกัสปะ โฟกัสแล้วนะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดต เอ่อ โรงเรือนให้ชมเรื่อยๆนะครับ แล้ว พี่ๆคนไหนแบบว่า ข้องใจหรือว่า สอบถามวิธีการดูแลไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุก ทุกอย่างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆ สวัสดีนะครับ